กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าวค่ะ เป็นประจำทุกวันจันทร์นะคะ กับคอลัมน์ Health Secret by ดร.อรวรรณที่คุณหมออรวรรณกิจชเวงกุล จะมาให้คำแนะนำวิธีการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม ดูแลทั้งร่างกายและจิตใจของเรา ซึ่งคำแนะนำของคุณหมอก็สามารถนำมาปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวันได้ ง่ายๆเลยค่ะ เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยปลอดภัยห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บ ในขณะเดียวกันก็จะ smart ดูดีสดใสไปตลอดกาลด้วย บางสัปดาห์คุณหมอก็จะมีคำแนะนำให้เราได้รู้จักถึงเทคโนโลยีและนวัตกรรมทางด้านสุขภาพที่มาเป็นตัวช่วยในการดูแลสุขภาพของเราค่ะ ส่วนในสัปดาห์นี้นะคะ คุณหมอจะมีคำแนะนำสำหรับผู้ที่เป็นโรคซึมเศร้า จะมีวิธีการปฏิบัติตัว จะมีวิธีการในการดูแลตัวเองอย่างไรบ้าง ติดตามพร้อมๆกันในช่วง Health Secret by ดร.อรวรรณกับคุณหมออรวรรณกิจชเวงกุลค่ะ
ค่ะ ปัจจุบันนี้ก็มีรายงานเรื่องโรคซึมเศร้าเกิดขึ้นมาก ซึ่งหมอเคยบอกไว้ตั้งแต่ ช่วงที่ปีที่แล้วเรื่องโควิดระบาดว่าพอภาวะเศรษฐกิจตกเนี่ยสิ่งที่จะตามมาก็คือคนก็จะเครียด เมื่อเครียดถึงจุดหนึ่งก็จะเกิดภาวะซึมเศร้ากันได้ รวมทั้งคนที่ติดเชื้อลองโควิดเองก็จะมีลองโควิดเอฟเฟกต์ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือมีการซึมเศร้าได้ค่ะ คราวนี้อาการซึมเศร้าเนี่ยจริงๆมันก็คือเกิดขึ้นจากจิตใจนะคะ แล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะดีที่สุดก็คือการมารักษาที่จิตใจนะคะคราวนี้ใจเนี่ยมันอยู่ใน กายของคนคนนั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นดีที่สุดก็คือการรักษาด้วยตัวเองนะคะ <coughs> ก็จะมี ถ้าเรา ช่วงที่จะให้ผ่านพ้นวิกฤตที่เราดูแลตัวเองไม่ได้เนี่ยคนที่เป็นหนักเนี่ยก็จะต้องพบผู้เชี่ยวชาญเช่นจิตแพทย์ หรือว่า พบเพื่อนนะคะ หรือว่าหาสิ่งที่กระตุ้นให้จิตใจเรา เบิกบาน เพราะว่าจิตที่ บวกเนี่ยค่ะก็จะค่อยๆดึงเราออกจากความซึมเศร้าได้ อันนี้เป็นหลักง่ายๆ คราวนี้บางคนก็จะไปพึ่งยา ซึ่งก็มีหลายความเห็นนะหมอคิดว่าการใช้ยาซึมเศร้าเนี่ยต้องอยู่ภายใต้การดูแลของจิตแพทย์เท่านั้น ดีที่สุดถ้าเผื่อยังไม่เป็นหนักเนี่ย เราเริ่มมีอาการเนี่ยเราก็ต้องออกมาเอาตัวเองออกจากภาวะซึมเศร้านั้น เขาเรียกว่ารู้จัก full stop ตัวเอง เพราะจิตเนี่ยเป็นนายกายเป็นบ่าว เราเป็นเจ้าของจิตใจของเราเองนะคะ หมอคิดว่าเราก็ต้อง หยุดความคิดที่เรารู้สึกว่ามันกำลังดิ่งเนี่ยค่ะ แล้วพาตัวเองไปสู่ที่ที่มันสดชื่นสดใส พบเพื่อนนะคะ หาเพื่อนหาสันทนาการ เพลงหรือทำสิ่งที่ชอบอะค่ะ เขาเรียกว่า positive thinking นอกจากนี้เนี่ยสิ่งที่จะช่วยได้เนี่ยนอกจากการพบจิตแพทย์พบเพื่อนดีๆ หา สิ่งที่เราชอบมาทำเนี่ย แล้วก็คิดในแง่ที่บวกเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันมีสองด้านเสมอนะคะเรามองในด้านดีว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็มีความดีของมัน นอกจากนี้ถ้าต้องการการช่วยที่เร็วอีกอย่างนึงก็คือ homeopathy ค่ะเท่าที่เป็นศาสตร์ที่หมอพบว่า มันเป็น energy medicine คือศาสตร์ที่ให้พลังค่ะการที่เราคิดความคิดเนี่ยก็เป็นพลังงานนะคะเขาเป็นเรื่องของปัจจุบันพบแล้ว quantum energy ก็คือความคิดของเราเนี่ยทำให้เกิดการสั่นสะเทือน ของอนุภาคระดับควอนตัม ใน homeopathy เองก็คือเป็นศาสตร์การแพทย์ของเยอรมันนะคะซึ่งสามารถ หาเข้าไปค้นหาพืชชนิดต่างๆสัตว์สิ่งของเกลือแร่แล้วก็เนื้อเยื่อของคนเนี่ยค่ะที่ให้พลังงานตรงกับระดับ ของโรคที่เราเป็นหรือเช่นเรามีสภาวะจิตใจที่ซึมเศร้าเนี่ยเขาก็จะมีสูตรของ homeopathy เนี่ยที่มาทำให้เพิ่มพลังชีวิตตรงนั้นคือเกิดพลังงานควอนตัมเนี่ยมาสั่นสะเทือนให้จิตใจเราเนี่ย ขึ้นมาสู่ระดับที่สมบูรณ์ได้นั้นตรงนี้ก็ต้องพบผู้เชี่ยวชาญนะคะแต่จากประสบการณ์ที่หมอรักษาคนไข้ด้วย homeopathy มาเนี่ยพบว่าได้ผลดีมากแล้วก็ไม่มีการติดยาเนื่องจากมันเป็นพลังงานมันไม่ใช่สสาร ถ้าเผื่อใช้พวกยา ที่มา เป็นเคมีค่ะหมอคิดว่าผลข้างเคียงอ่ะมันจะมีการตกค้างนะคะ ก็อย่างแรกเลยต้องรู้มีสติค่ะรู้ว่าเรากำลังเข้าสู่ภาวะซึมเศร้าเนี่ยหนึ่งต้องเบรกตัวเองแล้วก็หาเพื่อนหาสิ่งที่ดีๆ ทำให้จิตใจเราเนี่ย positive มี energy เพิ่มขึ้นแล้วก็ถ้าเผื่อ วันคือเราต้องคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นเพื่อสิ่งที่ดีกว่าในวันหน้านะคะแล้วก็ถ้าไม่ไหวจริงๆก็พบแพทย์ค่ะแล้วก็ให้เชื่อฟังตามคำแนะนำของแพทย์อย่าอยู่คนเดียวอย่าปล่อยให้ตัวเองเนี่ยอยู่ในภาวะ ซึมเศร้าเราต้องดึงตัวเองออกมาต้องชนะเหตุการณ์นั้นพอมันผ่านไปทุกอย่างก็จะดีขึ้นค่ะนะคะขอเป็นกำลังใจกับทุกๆคนค่ะโควิดมาแล้วก็ต้องไปค่ะนะคะค่ะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ